พยายามอย่าไปให้ค่าให้ความหมายให้สิ่งต่างๆในสิ่งที่ตัวเองรู้เห็นการปฏิบัติจริงๆมันจะไม่มีเกิดขึ้นในสิ่งที่เป็นธรรมชาติไม่งั้นจะเข้าใจยากมันจะซ้อนมันจะมีความคิดเข้าไปประมวลผล ซึ่งยากต่อการเข้าใจสิ่งเนี้ยเมื่อเราเห็นเนี่ยเราเห็นอย่างเนี้ยมันไม่ได้บอกเราเป็นอะไรสักอย่างซึ่งมันรู้ บางตัวนี่รู้อย่างสัญญารู้อย่างไม่เกี่ยวกับเรา มันรู้ของมันเองสิ่งนั้นบอกตัวเขาเองได้ทุกขณะเพราะอะไรเพราะ จะใช้คำว่ารู้เห็นรู้เนี่ยเหมือนเราเห็นรู้ไปก่อนเข้าใจอย่างนั้นก็ได้สุดท้ายมาแล้วอายตนะทั้งหมดก็ไม่เกี่ยวขณะที่เราเห็นขณะจิตเดียวเนี่ย ตัวเราหายหมดเลย สิ่งภายนอกภายในดวงตาทั้งหลายไม่เคยมีหรอกค่ะ มันสมมุติภาษาขึ้นมาบอกเราว่าให้เข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งนั้นตามการที่พระพุทธเจ้าบอกมาเพื่อความเข้าใจง่ายในเบื้องต้น จริงๆแล้วการเห็นการเรียนรู้ทั้งหมดมันรู้โดยเลยรู้ ลองสังเกตดูง่ายแล้วพอเรามองอะไรปุ๊บเนี่ยมองปุ๊บ มันมองไปเลยมันเข้าใจเลยเข้าใจสิ่งนี้คือสิ่งนี้มันรู้ทันทีเลยโดยวินาทีนั้นณขณะจิตนั้นน่ะ ตัวตนหายทันที ถ้าเข้าใจได้ขนาดนี้ถือว่า ยอดเยี่ยมอะค่ะผ่านแหละเพราะอะไรเพราะไม่มีการแทรกแซง แม้แต่นาทีเดียวปัจจุบันขณะคือขณะเนี้ยเหมือนแอนพูดไปทั้งหมดอะไม่รู้พูดอะไรนะเมื่อกี้ตอนนี้จบ อย่างนี้เช่นนี้เลยมันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะถ้าทำได้ก็หาตัวเรายังไงก็หาไม่เจอ หาการกระทำหาการปฏิบัติหาการต้องการอยากรู้อยากเห็นไม่มีเด็ดขาด มันจะหมดสงสัยเพราะมันไม่มีอะไรให้สงสัยจากความว่างเปล่านั้นที่มันมีอยู่จริง เหมือนลมเนี่ยค่ะเรารู้ได้ว่ามันพัดมาเนี่ย ก็แค่รู้ตามนั้นแต่รู้แต่ละคนอ่ะมันไม่พร้อมกันมันไม่เท่ากันแต่มันเป็นรู้ตัวเดียวกันซึ่งทุกๆคนมีมันมีอยู่แล้ว แต่ไปหาสิ่งที่มันมีอยู่แล้วอ่ะมันก็คือความไม่มีอีกนั่นแหละเข้าใจไปให้สุดตรงที่ว่ารู้ มันรู้โดยที่ไม่มีคำว่ารอเรือสระอูไม่ถูกมันรู้มันรู้มันบอกมันรู้มันเห็น ซึ่งมันเห็นเอง ทุกขณะ ไม่รู้มันเห็นอะไรอะไรแต่ตามสัญญาเราที่ตั้งแต่เล็กจนโตมันจะมีการตั้งชื่อจะมีการสมมุติ เมื่อไปยึดเอาคำคำนั้นมาสังเกตได้เลยว่า จะมี บางครั้งมีอารมณ์ มีเหตุผลเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างเช่น เราได้ยินเสียงทางหู ผู้ถูกใจมันแปลภาษาไปแล้วเธอสวยจังมันมีคำแปลไปแล้วมันตกไปที่เวทนาทันทีตัวตนเกิดขึ้น เพราะอะไรพอใจไม่พอใจกลายเป็นเราไปพอใจไม่พอใจเนี่ยมันเป็นกระบวนการอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าใจถูกมันจะเห็นชัด เห็นชัดตามการทำงานซึ่งเราลองได้แต่ละวันลองได้ลองเรียนรู้ได้เพราะเรารู้ถูกมาแล้วเนี่ยค่ะพอเข้าใจเพ่ลึกถึงขั้นที่ว่ามันไม่ทำยังไงเราจะฝึก หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเจตนาไปก่อนก็ได้แต่ต้องเข้าใจว่าเจตนาจะขวางความรู้แค่นั้นนะคะเข้าใจถูกไปก่อนซึ่งการปฏิบัติจริงๆพอเรารู้ขั้นที่ว่าแยกชัดเจนตรงตัวตนเราได้เนี่ยในการทำงานตามขันธ์ห้าก่อนนั่งเรียงไปเลยขันธ์ห้าทำงานอย่างนี้อย่างนี้ทุกสิ่งมองไม่เห็นตัวเราคำว่าเราไม่มีเลยทีนี้มันง่ายในการที่จะมองเห็นว่าอ๋อ และสิ่งนั้นมันรู้ของมันมันรู้ของมันเองจริงๆเนี่ยเหมือนไม่มีเราเข้าไปรู้ว่าตัวเราพอเห็นวินาทีนั้นปุ๊บมันหายหมด รู้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยรู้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 ไปหมดมันจะอัตโนมัติ ตัวรู้อัตโนมัติพี่ได้แล้วใช่ไหมที่ถามหาอยู่เมื่อวานรู้อย่างเงี้ยค่ะ
รู้ตัวทั่วพร้อม
ใช่นั่นแหละรู้นั่นแหละเนี่ยรู้เนี่ยพี่รู้ว่าพี่นั่งอยู่หรือเปล่าเนี่ยรู้อย่างนั้นเลยค่ะ
แต่มันยังไม่ทั่วพร้อมที่ว่าทั่วพร้อมทำอะไรก็รู้หมด
พี่พูดเอาเองแล้ว มันรู้ของมันเนี่ยพี่รู้ไหมพี่พูดทางนั้นอ่ะพี่รู้ไหมเออนั่นแหละมันรู้อย่างนั้น
รู้ ถ้ารู้อย่างนี้รู้แล้ว
เออเนี่ยพูดออกมาถ้าพี่รู้ถ้าพี่เข้าใจรู้ว่าตัวเองพูดเนี่ยก็เนี่ยมันรู้อ่ะพี่ยืนดิพี่ยืน
แต่
อ่ะพี่รู้ไหมว่าพี่ยืน
รู้
ทีนี้พี่ตัดเราออกพี่ออกเนี่ย มันยืนของมันเอง
ใช่
ถูกไหมเวลาเข้าห้องน้ำพี่เดินไปทางนี้เดินพี่เดินให้หนูดูหน่อยค่ะขอโทษนะคะพี่เดินให้หนูด้วย นะใครเดิน ใครเดินคะเห็นไหมพี่จะหยุดพี่ก็หยุดของพี่เองมันหยุดเองมันหยุดของมันเองมันเดินของมันเองมันไม่มีเราเข้าไปเดินไปอะไรมันเดินเลย
มาอะไร
เดินเลยไม่มีเราเลยถ้าพี่คิดว่า มันมีอะไรสักอย่างในหัวขึ้นมาคิดไปแล้ว
อืม
เนี่ยจับมือมันจับเองเห็นไหม
แต่เอง
เออแล้วมันรู้เองว่าจับเองมันทำเองของมันอะ อารมณ์ความรู้อย่างเช่น
น้อง
เหมือนพี่กลืนน้ำลาย มันรู้ไหมกลืนลงไปเนี่ยมันรู้มันเป็นอาการรู้ที่ว่ามันรู้เฉพาะตน
มาดัง
เนี่ยอย่างพี่ยืนเนี่ยพยักหน้าอย่างนี้เห็นไหมมันพยักหน้าเลยเนี่ย
อืม
น้อง
ประมาณนี้ค่ะรู้อย่างเงี้ยมันก็คือ
อืม
อย่าเสียงดัง
รู้ตัวทั่วพร้อมถ้าไม่งั้นพี่จะหายตัวคำว่ารู้ก่อนคิดไม่เจอด้วยซ้ำ
ตาอัดคลิปอยู่
ไม่ให้กลับนะอย่างนั้นนะพี่ต้องรู้ตัวทั่วพร้อมนะจะบอกก่อนนะ
ผมเข้าใจว่ารู้ตัวทั่วพร้อมนี่คือรู้ไปหมดมัน
มันก็ใช่แล้วตอนนี้พี่ไม่รู้เลยไงเนี่ยไม่รู้เลยไงเนี่ยทำอะไรรู้ไหม
ทั้งพลูไปหมดเลยแบบ รู้
มันรู้อย่างนั้นมันจะไปรู้ยังไงอ่ะ
ถ้าเข้าใจมันรู้เลย
มันรู้เลยแต่ถ้าคิดว่ามันจะรู้เราต้องเผลอหลงไป
อืม
อ๋อ
แล้ว
ต้องเข้าใจ
อืม
ใจ
ไม่ต้องเข้าใจหรอกเนี่ยรู้อย่างเงี้ยเนี่ยพี่ยกมือนี่พี่ต้องรู้อย่างเงี้ยเนี่ย
อืม อืม
รู้
เนี่ยไม่ใส่ภาษานะถ้าใส่ภาษามันก็เป็นสมมุติไงถ้าเราเข้าใจสมมุติ
อ่า
สมมุติคืออะไรสมมุติคือการที่ตั้งค่าให้ค่าให้ภาษา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ค่าให้ความหมายให้ภาษาคือสมมุติเนี่ยสมมุติเนี่ยพูดเนี่ยสมมุติปลอม มันไม่มีสิ่งที่จับต้องได้เลยไอ้ความรู้สึกนั้นนะคะมันเป็นความรู้สึกมันเป็นอาการรู้ รู้เนี่ยพี่ เนี่ยพี่หยิก นะรู้อย่างนั้นพี่รู้ของพี่เองแต่พี่ว่าโอ๊ยเนี่ยจับหูนี่คือสมมุติ
รู้ รู้ แต่คือสมมติ
รู้สมมุติกับวิมุตติหงุดหงิดไปมันรู้สึกตรงนี้แต่พูดเจ็บมันเป็นสองฝั่ง
เจ็บ
มันยากไปไหม <laughs> ไม่น่ายากนะ มันรู้อย่างนั้นค่ะรู้ธรรมชาติอ่ะ รู้แบบไม่มีเจตนาเข้าไปรู้เข้าไปเห็นเข้าไปรู้สึก มันรู้อ่ะ มันรู้ของมันเองเลยนะมันไม่มีเรารู้ด้วยนะ ซึ่งธรรมชาติตัวเนี้ยมันมีอยู่คู่โลกนี้มาตั้งนานแล้ว แต่คนอ่ะมันเกิดมามันกิเลสเยอะมันไปยึดเอาพอยึดเอามันก็มีทุกข์มีสุขเข้ามาเกิดการเวียนว่ายตายเกิดปนอยู่อย่างเงี้ยค่ะเสมอไปตลอดไปจนกว่าจะเข้าใจตรงเนี้ยมันง่ายมันง่ายจนยากแหละเนี่ย รู้ อย่างเงี้ย รู้สึกได้ตรงเนี้ยมันเป็นอาการอย่างนั้นนั่นคือรู้ที่พี่ต้องการเนี่ยพี่มีตัวต้องการเข้าไปอยากรู้พี่ก็ขวางแล้วหนูบอกแค่เนี้ย
อืม
ความอยากรู้ความอยากเข้าใจมันไม่มีอะไรต้องเข้าใจอะรู้เฉยๆหรือจะพี่จะไม่รู้เลยเนี่ยพี่นั่งอยู่พี่ก็รู้มันรู้อย่างนั้นรู้ง่ายๆอย่างนั้นแหละค่ะ รู้บางทีเหมือนกับ
เข้าใจ
ลมพัดเข้าหน้าเราเนี่ย
เข้าใจว่าเราเย็นเราร้อนนั่นแหละนั่นแหละคือความเข้าใจปัญญามันไม่ต้องไปขวาง
น่ะ ใช่ พอจะรู้ไหม <laughs> รู้ยังนะประมาณนั้นเนี่ยพยักหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันรู้ตัวเรามีที่ไหนไม่มี
อาจารย์บอกว่า ไปฟังเยอะๆกลับไปฟังเยอะ
ฟังเวลาฟังอีกอย่างหนึ่งฟังคลิปนะคะฟังอยากเจตนาเข้าไปฟัง ฟังเหมือนพี่ฟังเพลงมันเพราะไม่เพราะมันรู้อยู่ เข้าใจไม่เข้าใจคลิปอาจารย์มันจะรู้ของมันเองอย่าเจตนาเข้าไปประมวลผลขวางทันทีทุกคำพูดทุกนั้นเพราะมันอาจารย์สมมุติขึ้นมาบอกจากสิ่งที่มันไม่มีไง
ๆอ๋อ อืมอืม
มันไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นไงทีนี้เราอยากให้มันมีมันจะมีตรงไหนให้อะมันไม่มีหรอกค่ะมีเจตนาเข้าไปข้องไปเกี่ยวนิดเดียวแอนบอกเลยว่าไม่เจอหรอก
มันมีตัวตนขึ้นมาทันทีเลย
ใช่มันมีคนเข้าไปฟังอ่ะมันมีผู้อยากรู้ผู้อยาก มัน มีสิ่งกระทำมันจะขวางกระทำใดๆทั้งสิ้นแม้แต่ความคิด แม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นความคิดคิดแวบขึ้นมาเอ๊ะเนี่ยอะไรไปย้อนทำย้อนฟังอยู่เนี่ย
อืม
ย้อนเพื่ออันอื่นก็มีตั้งเยอะเป็นร้อยเป็นพันอันไหนอ่ะ มันเป็นเหมือนกับมุมมองเนี่ยเหมือนโทรศัพท์เนี่ยแต่ละคนนั่งเนี่ยเรานั่งเนี่ยมันมองคนละมุมมันเข้าใจคนละมุม เพราะฉะนั้นฟังคลิปไหนก็ได้จะมีคลิปหนึ่งที่เรา ต้องเก็ตสักคลิปหนึ่งคลิปนั้นคุณก็โชคดีเหมือนแอนก็ฟังอย่างนั้น ฟังแล้วยึดเอายึดเอาจนมันท้อ มันวางมันเกิดอาการวางการละเกิดขึ้น โดยไม่รู้ตัวมันเป็นการวางแบบธรรมชาติวางแบบยอม ยอมแบบไม่เอาอ่ะ มันก็เข้าใจทันทีตอนนั้นเลยมันมีอาการตื่นรู้ทันที ซึ่งอย่าไปหมายนะว่ามันจะเหมือนกันทุกคนว่าจะต้องมีสภาวะอย่างนั้นนั่นคือการหมายรู้หมายจำแล้วว่าฉันจะได้สิ่งนั้นมีการกระทำเกิดขึ้นซึ่งจะมีเราขึ้นมาทันทีไปกระทำเช่นกัน การรู้อะรู้แบบธรรมชาติไปเลยรู้ธรรมชาติรู้เรื่อยๆรู้กินรู้หิวรู้รู้มันรู้หมดอะ อย่าไปอยากรู้อยากรู้ก็จะไม่รู้ เนี้ยค่ะ
เมื่อแต่เวลาผมฟังเทปผมก็ตั้งใจฟังนะ
ตั้งใจฟังก็ดีค่ะแต่อย่าไปอยากจะรู้อะคือตั้งใจฟังก็ส่วนตั้งใจฟังนะ ต้องเข้าใจก่อนนะแต่ฟังแบบฟังเหมือนเราฟังเพลงเราอยากจะรู้เนื้อเพลงละเอียดว่ามันเขียนตัวอะไรบ้างไหมเราไม่มีความรู้สึกนั้นถูกไหมฟังผ่านฟัง มันจะมีอาการเข้าใจหรือไม่เข้าใจมันก็ยึดเอาไม่ได้เลยไงมันฟังแบบนั้นจริงๆค่ะฟังแบบ ฟังไปงั้นฟังเผื่อจะเข้าใจเผื่ออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปคิดตามไม่ต้องไปอะไรตามไม่ต้องไปประมวลผลมันประมวลผลไม่ได้เลยจริงๆเพราะมันจะเข้าไปมีการความคิด อ๋อสิ่งนี้เป็นสิ่งนี้อ๋อสิ่งนี้มันไม่มีอย่างนั้น แอนผ่านจุดนั้นมาแอนถึงกล้าพูด พอมันวางมันไม่เอาแต่ว่าฟังเข้าใจก็เข้าใจว่าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเอาใหม่แอน
อืม
เดี๋ยววิ่งจนร้อน
คิดอย่างนั้นของแอนนะ
อืม
ซึ่งอันนั้นเราไม่รู้ตัวว่าเราไม่ได้เข้าไปกระทำ
อืม
ไม่ได้เข้าใจไปฉันจะต้องเข้าใจ จนทุกข์อะร้องไห้อะร้องไห้ว่าทำไมโง่แท้คนอื่นเขาหลุดเอาแล้วมันเครียดตอนที่ดูคลิปที่เขาบรรลุธรรมกันอะคุณ
อืม
เดี๋ยว
อู้จะตายก่อนบอกแค่อย่างนี้เลยนะแบบไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยจนบอกโอ๊ยไม่เอาเว้ยไม่รู้ก็ช่างมันเดี๋ยวไปหาอาจารย์แล้วค่อยไปเอาปัญญาใส่สมองทึบๆเนี่ยคิดงี้เลยเนี่ยหนูแบบ ความอยากไงอยากได้อยากเป็นอยากมี อยากจะได้อะไรก็ไม่รู้สิ่งที่ว่า น่ะมันโดยที่เราหลงไม่รู้ตัวมันหลง มันเกิดปัญหาเกินความอยากได้อยากรู้อยากจะเป็นอยากจะมีจากสิ่งที่ไม่มีอ่ะ มันไม่ได้มีสิ่งนั้นเลยให้แค่เข้าใจธรรมชาติแค่นั้นธรรมชาติจริงๆนะล้วนๆเลย ความรู้สึกนิดๆเนี่ยที่มัน
ไปกับ
ธรรมชาติมากจนบางที
นั่งรถไม่กลัวตกแล้วเหรอ
เนี่ย
เมื่อวานตกแล้วนะ
มัน จะกลายเป็นความไม่เข้าใจ
ต้องนั่งข้างหน้า
นั่งธรรมชาติไม่มีเราเข้าไปเลยเนี่ย <laughs> รู้แล้วมันจะตลก
เออ เมื่อวาน
มันไม่เคยมีเราเลยสักแม้แต่วินาทีหาไม่เจอด้วย
ต้องนั่งข้างหน้า
แต่คำว่าเราเรื่องอะไรเนี่ยมันสมมุติพูดได้เพราะมันใช้ชีวิตอยู่มันได้แต่อย่าไปยึด
พ่อรู้ ไม่เสียที่นี้แล้ว
พอมันไม่ยึดมันจะไม่ยึดอะไรสักอย่างนึง
เอาผ้ามาคลุม
ไอ้ตัวทุกข์หรือตัวอะไรมันจะเกิดขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวซึ่งพอเรามีความเป็นได้ความรู้ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยความห่างออกจากขันธ์ ที่เขาแยกขันธ์หรือจะใช้ภาษาสมมุติว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะห่างโดยปริยายเลย
ที่มาที่
แม้แต่จะไปคิดยึดกันนั้นมันจะเกิดขึ้นอัตโนมัติเองซึ่งทุกคนได้แน่นอนอยู่แล้วมาหาอาจารย์แล้วอะค่ะ
หมามันเดินข้ามถนน รู้ได้ยัง
แอนแค่
ตาไม่ได้ไปไหนเลย
อธิบายเบื้องต้นในการที่จะ ถึงสิ่งนั้นโดยง่าย ในฐานะที่แอนรู้ก่อนหน้านี้หรืออยากให้แบบว่า ลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนที่อยากมีดวงตาเห็นธรรมอันนี้เนี่ย เจอแอนก็เลยอธิบายความรู้สึกนี้จากตัวแอนเองนะมันไม่ได้มีมาจากหนังสือจากอะไรจาก อาจารย์อะไรเพราะว่าเราเล่าไปเลยและแอนก็จะลืมแล้วด้วยว่าเล่าอะไรเพราะมันแค่สมมุติมาบอกเฉยๆมันยึดเอาไม่ได้สักคำนึงนะคะ มันก็จบลงทุกคำทุกคำที่แอนพูดมีแต่ในใจที่เราอยากจะบอกออกไปว่าอยากให้เพื่อนอยากให้พี่เข้าใจ แบบเราที่มันน่าจะถูกต้องที่สุดในความรู้สึกแอนตอนนี้แค่นั้นเองความหวังดีไง พี่พอจะรู้แล้วมั้งรู้ไหมคะ น่ะรู้ อย่างงงสิไม่งงหรอกมันรู้ของมันเองรู้ธรรมชาติอ่ะคิดแล้วก็งง
ถ้าคิดน่ะงง ถ้าไม่คิดน่ะงงเลยเอ้ยไม่งง
ก็รู้แล้ว
มันรู้อ่ะ รู้แบบ รู้เองรู้หมดอย่างเงี้ยรู้แบบไม่มีเจตนาไปรู้อ่ะ ประมาณนั้นค่ะ
คุณต่ายก็รู้หรือยังอ่ะ
รู้แล้ว
รู้แล้วเห็นไหม แล้วคุณรัตดา
เริ่มรู้ค่ะ
อ่ะ
ไม่เป็นไรเพราะไม่ได้เอาความคิดนำ
รู้ค่ะแต่ ก็ยัง
ยังไม่ 100%
ลืมไม่ใช่ลืมมันเลือนลางนิดนึง
ไม่เป็นไร โอ้ยมาแบบดิบๆทั้งนั้นเลย สองคนเนี่ย คนนั้นก็ไม่เท่าไหร่แต่คนเนี้ยดิบเลย โอเค เล่าต่อไปแอน
ค่ะ แล้วก็มีตัวพวกภาษาทั้งหลาย ภาษาสมมุติทั้งหลายค่ะ สิ่งพวกนี้มันนำไปสู่ เราโดนความคิดหลอก เพราะอะไรเพราะเราใช้มันมานานตั้งแต่เราเล็กๆเนี่ยอย่างคำว่า ตรัสรู้ นิพพานเนี่ยอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นแค่สมมุติภาษาขึ้นมา ซึ่งมันไม่มีนิพพานตรงนั้นด้วยซ้ำ
แอนอธิบายตัวไอ้ที่มัน หลงรู้ด้วยสิมันสอนเก่งด้วยนะ
หลง
มันจะมีตัวหนึ่งอะ
รู้ตัวไหนคะอาจารย์
ที่พอมันสังขารมันมาปรุงให้เรารู้หมดเลยให้เราเข้าใจแล้ว มันซ้อนกันกระบวนการซ้อนแล้วเราหลงก็ไปรู้ไปยึดเอาในสังขารความรู้ในสังขารน่ะตัวนั้นไม่ใช่เป็นตัวปัญญาน่ะ
ตัวเก่ง
ตัวเก่ง
ตัวเก่งอ๋อ
ก็ตัวที่มันหลงเข้าไปพอสังขารปรุงขึ้นมามันหลงเข้าไปรู้อะรู้ในสังขารตัวเก่งอะ
อ๋อไอตัวจำเป็นสัญญาสิสัญญา
แล้วก็มาสอนคนจำได้หมดที่จริงตัวรู้จริงๆมันเป็นปัญญามันไม่เกี่ยวกับตัวรู้ตัวคิด
มันอยู่กับการบางทีบางคนเนี่ยมันใช้ปัญญาทางโลกกับทางธรรมอ่ะมัน ด้วยความที่ไม่เข้าใจบางทีฟังคลิปไปเนี่ย ไปจดจำเอาคำพูดทั้งหมดที่มันเป็นสมมุติภาษาขึ้นมาไงแล้วก็จำเป็นสัญญาแล้วห
อืม อืม
ลงว่าตัวเองอ่ะรู้ไปแล้วคือมันหลงรู้หลงเก่งหลงเข้าใจ
อืม อืม อืม
โดยง่ายๆเวลาเราจะคิดว่าเราหลงไม่หลงเนี่ย มันต้องย้อนกลับ อะไรก็แล้วแต่ที่สิ่งที่กระทำลงไปต่อหน้านะปัจจุบันเนี่ยจะรู้ว่าไม่หลงเนี่ยมันย้อนกลับเข้ามามันจะมองเห็นชัดว่าสิ่งเนี้ยหลงหรือไม่หลงหลงไปกระทำหลงไปอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันจะรู้ตัวมันแต่บางคนเนี่ยไปยึดเอาคำใช่
ใช่เพราะมันหลงสัญญาในธรรม หลงความรู้
หลงสัญญาหลงจำแล้วจะรู้หมดอ่ะพอเราถามว่า ใครพูดหรืออะไรพูดเนี่ยมันจำได้มันดูคลิปเยอะไงที่ไอ้นี่ตัวประมวลผลตัวความจำที่เป็นปัญญาทางโลกที่มันเอามากระทำ
แล้วเวลามันใจมันสงบเนี่ยมันรู้เยอะด้วยนะใช่ไหมล่ะพอมันได้ตัวสงบมาเนี่ยโดนซ้อนด้วยความคิดหมดเลย
ใช่ แล้วมันก็หลงไงหลงว่าตัวเองเข้าใจแล้วบรรลุธรรมทีนี้สอนไอ้ตัวสอนเก่งๆเนี่ย
อืม อืม อยากสอนอืม อืม
ตัวดีเลย
อืม
ตัวดีจริงๆนะแอนนี่ยังไม่ตอนแรกๆ
แล้วก็พากันไปทำอะไรนะไปดูลมหายใจไปปฏิบัติไปอะไรน่ะมันหลงหมดเลย
ทุกอย่างมีการกระทำเข้าไป
อืม
บนหลัก ธรรมะเนี่ย ในธรรมะเนี่ยเอาไปกระทำปุ๊บมันจะมีผู้กระทำมันสังเกตได้ง่ายมากมันจะมีเราไง
มีตัวตน อืม
สอนให้ออกจากเราแต่เสือกเอาเราไปกระทำมันจะใช่ปะล่ะมันไม่น่าใช่นะมันมีข้อสังเกตอยู่มันมีข้อสังเกตอยู่
อืม
มันต้องละมันต้อง เขาเรียกอะวางอะมันต้อง ยอมรับ
คือ
ละออกสละออก ไม่ใช่ยึดเข้า
สอน สอนเขาออกไปแล้วให้ย้อนกลับมาดูใช่ไหมว่ามีตัวเราไหม
มันสังเกตเอาอะจะรู้สิ่งเนี้ยเหมือนเราเห็นคนอื่นเนี่ยเห็นคนอื่นกระทำเนี่ยใจอะมันต้องอยู่ที่ตัวที่กาย จิตต้องอยู่ที่กายไม่ใช่ส่งไปเป็น ถงหาคนอื่นแต่ไม่ย้อนกลับหันมามองหน้าตัวเองสอนให้ดูตัวเองเนี่ยตัวตนที่เป็นอยู่เนี่ยมันถึงไหนแล้ว
ใช่เพราะตัวหลงนี่มันเร็วนะพอมันปรุงปั๊บเนี่ยมันหลงก็ไปรู้ทันทีเลยนะ แล้วเป็นสัญญาคิดว่าตัวเองรู้จริงๆนะด้วย
ใช่ใช่มันหลอก
ใจสงบแล้วด้วยยีโอ้
เมื่อวานหนูเป็น
พอใจสงบแล้วมันหลงตัวนี้ได้ง่ายเลยตัวเก่งเนี่ย ถ้าไม่ไปประมาทกับมันนี่โอ้โหมันเก่งเลย
โวยวาย
ใช่
เออ มีเยอะตอนเนี้ย
ดีที่มันออก
บางทีฟังบางคน
อืม
มา
ฟังคลิปมากแต่ยังไม่เข้าใจเนี่ยจำเป็นสัญญาเลยท
อืม อืมี
นี้มันวนงงไปหมดเลยงงพออาจารย์ถามผู้ เข้าใจตามสัญญาแต่ถ้าตรงมาตรงเนี้ยจะสังเกตง่ายคนรู้จริงๆ
เนี่ย เนี่ยเมื่อวานนี่รู้ตัวชัดเลยใช่ไหม
รู้ชัด
เออเข้าใจทั้งหมดแล้วจะไปมีตัวเก่งออกมา
นี่เห็น
แล้วหลงแล้วไปหลงตัวนั้นด้วย
ใช่
เออ ดีนะว่า มันไม่หลงจริงๆถ้ากลับไปเมื่อวานนี่หลงจริงๆแหละ
รู้ว่าตัวเองไม่หลงจริงๆค่ะ
อืม อืมนั่นแหละ เนี่ยตอน
มันมารู้ทีหลังนะ
อืมนั่นแหละ
แล้วอีกตัวหนึ่งคือตัวที่หนูจะเน้นที่แล้วก็ไอ้ตัวไอ้คลิปอะคลิปอันที่ บรรลุธรรมคนนี้บรรลุธรรมคนนั้นหนูเนี่ยหนูชอบตัวนี้มาก่อนแล้ว เพราะอย่างนั้นหนูถึงมีความ อยากจะบอกว่าไอ้ตัว ที่คลิปบรรลุธรรมอะ จริงๆอะมันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากันสภาวะแต่ละคนไม่เหมือนเราเขาเรียกอะไรกินน้ำ เรากินเร็วกินช้ากินอะไรมันไม่เหมือนกันซึ่งบางทีบางคลิปมันจะมีสภาวะนิดๆแต่บางๆมาให้เราอ๋อเราเข้าใจมัน อาจารย์จะใช้คำว่าลงใจ จริงๆมันคือความเข้าใจในตัวนั้นแหละมันเป็นสภาวะไงมันเป็นนิดๆบางๆว่าอ๋อเหมือนหนูพูดไปเนี้ยเมื่อกี้อาจจะมีตัวเข้าใจมั่งนิดหน่อยตรงประมาณนั้นนั่นแหละสภาวะนั้นอ่ะบางคนได้ไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยมันเลยไม่ชัดเจนอ่ะเท่ากับคนที่ว่า เฮ้ยรู้ตอนนั้นเห็นตอนนั้นทีเดียวอ่ะมันเกิดอาการงงนิดหน่อยอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเราโง่หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเสริมตัวปัญญาทีละหน่อยเราฟังไปทีหน่อยแล้วมันเข้าใจไปทีละหน่อยอ่ะ มันเข้าใจก็เข้าใจสู่ความว่างความไม่มีนั่นแหละค่ะอันเดียวกันเลยอย่าได้ไปติดใจสงสัยถ้าเห็นเขาบรรลุธรรมให้มองตัวเองเลยว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าไปมองในคลิปมาก อย่าไปส่งกระแสอะไรต่างๆที่ความอยากความมีเด็ดขาดเลยมันขวางมันช้ามันทำให้ช้าหรอกมันรู้แต่มันช้าเสียเวลา อย่าไปให้ค่าความหมายเลยเนาะดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลย
เนี่ยอาจารย์ฟังอยู่เนี่ยหนูก็ลุกขึ้นหัวเนี่ยขึ้นตาเนี่ย
อะไร
ก็ฟังอยู่เนี่ยฟังธรรมะ ทีไรมันขึ้นเนี่ย
ก็ดีแล้วนี่ช่างมันดิปล่อยมาผ่านไปเลย
มันเป็นอาการอย่างหนึ่ง
เป็นพลังงานที่มันหลุดออกไป
นั่นแหละค่ะเนี่ยอาการอย่างเงี้ยเนี่ยจะมีอย่างเงี้ยแบบ
เขาเรียกว่าโพงไปเรื่อยๆถอยโพลงไปเรื่อยๆ
มันเข้าใจอ่ะมันเข้าใจที่เขาพูดเนี่ยอ๋อมันเรื่องอะไรในใจมันจะรู้สภาวะอยู่พอเรามันจะรับรู้อ่ะใช่เนี่ยนั่นเนี่ย
มันปล่อยไง ปล่อยพลังงานให้ไหลออกไปวิบากกรรมทั้งหมดแหละตัวนั้นน่ะ
อย่างบางคนนะเขา เดินมาจ้าเอ๋เราเนี่ย นั่งหลังเนี่ยมันเดินมาอย่างเงี้ย แต่พี่เห็นอยู่แล้วว่าจะมีคนเดินมาอาการตกใจของพี่ไปแตะพี่เนี่ยพี่เห็นอยู่แล้วถูกไหมพี่ก็จะไม่ค่อยตกใจก็รู้อยู่แล้วเขาจะไม่แต่ถ้าเป็นแอนเนี่ยแอนไม่เห็นจากข้างหลังเนี่ยแอนก็จะตกใจมากไงว่าอะไรอะไรเงี้ย มันยกตัวอย่างนะคะให้เห็นอย่างเงี้ยว่ามันจะไม่เหมือนกันอย่าไปยึดตรงนั้นเด็ดขาดในการ แล้วมันจะบั่นทอนตัวเอง เหมือนแอนเป็นอ่ะโอ้โหทุกข์มากก็อยากได้อยากโอ้โหเหมือนเขาโอ้ไม่อยากมามากอาจารย์ก็ไม่กลับมาสักทีว่าดูทุกคลิปกดไลค์ทุกคลิป ดูรออาจารย์กลับจากใต้ใจจะขาด
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้คุณแอนจะอธิบายว่าไอ้ที่ว่าบรรลุอะไรฉับพลันไม่ฉับพลันมีอาการหรือเปล่าเนี่ยก็คือคนเนี้ยเห็นมาแต่ไกลๆก็รู้อยู่แล้วก็เลยไม่มีอาการตกใจแต่ทีเนี้ยพอมันแตะปุ๊บเราก็ตกใจแล้วก็รู้ตอนนั้นเลย
ใช่เพราะเขา
อย่างเงี้ย
หมายถึง
รู้ว่าเขา
แอนยกตัวอย่างให้ฟังเปรียบเทียบว่าอาการที่ว่าหลุดฉับพลันกับไม่ฉับพลันไงก็เหมือนกับคนตกใจนั่นแหละตกใจไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะใช่อาการอย่างนี้ค่ะเพราะมันจะเห็นมาก็เดินมาไกลๆก็เดาออกอันนี้มันจะเอ๋เราแน่เลยแต่อีกคนน่ะไม่เห็นเลยเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่เข้าใจ <laughs> เข้าใจว่าเปรียบเทียบเออเออ เออ อืม
มันอยู่ๆมาเฮ้ยอย่างเงี้ยมันก็เฮ้ยตกใจเงี้ยมันอาการประมาณนี้อย่าไปให้ค่าความหมายมันยังไงก็จบเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
อย่าไปอยากได้อยากนั้นอยากได้มันยิ่งพอเราอยากได้จะถึงอยู่แล้วเอาอยากปุ๊บเด้งออกเนี่ย
อืม
เพราะอะไรเพราะความอยากไปยึดอยากไปกำอยากเอามาเป็นของเราซึ่งมันต้องเอาออกมันไม่ได้เอาเข้า
อืม
เนี่ยธรรมะตัวนี้คือความเข้าใจความละเอียดกลมกลืนกับสิ่งที่มันเป็นไปณปัจจุบันขณะ ตามความเป็นจริงความเป็นจริงที่มันเป็นอยู่อย่าง เนี่ยมันไม่ใช่ของเราเนี่ยมันมองยังไงบางทีนั่งมอง มันจะยิ่งชัดขึ้นว่ามันทำงานของมันเองทุกอย่างเลยทั้งลมทั้งกระแสลมเนี่ยพวกนี้มันทำงานของมันเอง แล้วไอ้รู้เนี่ยมันรู้ของมันจริงๆมันรู้อยู่แล้วมันไม่มีใครเข้าไปรู้มันรู้กันหมดมันรู้เหมือนกันหมดอ่ะ หมายังรู้เลยบางทีรู้ มันยังไม่ไปให้ค่าความหมายสำคัญมันจะห่างและเห็นชัดขึ้น ทีนี้มันจะมีผลสำหรับคนที่รู้ตรงนี้บ่อยๆบ่อยๆมันขาดการยึดการวางโดยสิ้นเชิงอะ วางกระทั่งความตัวรู้หรือตัวไม่รู้เพราะมันรู้ของมันอยู่แล้วมันจะไม่มีใครเข้าไปรู้เลยรู้ก็ไม่มี มันเป็นของมันเช่นนั้นอย่างนั้นนะคะนั่นก็จะแจ้งในธรรมะตัวนี้นะคะ พอแจ้งปุ๊บเนี่ยพอถึงวาระสุดท้ายของอะไรแล้วแต่มันยอมมันวางของมันเอง
อืม
มันไม่มีการยึดการดึง เพราะเราเข้าใจตัวนี้อย่างเด็ดขาด
ตัวรู้มันก็ไม่มีเลย
ใช่หายหมด
มันไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้มันไม่มีเราตั้งแต่แรกเราก็ต้องทิ้งไอ้สังขารอะไรเนี่ยมันก็ไว้ ก็ไม่มีอะไรต่อให้เกิดจุดชนวนเพื่อเกิดภพใหม่ได้อีกแล้วมันเป็นอย่างนั้น อธิบายตามสมมุติง่ายๆเนี่ย อย่าไปยึดแม้กระทั่งการเริ่มที่จะเข้าใจเนี่ยไม่ต้องไปอยากเข้าใจอะไรเนี่ย ฟังไปแบบ รู้ก็ปล่อยไม่รู้ก็ปล่อยช่างมันเดี๋ยวรู้เองเพราะมันรู้อยู่แล้วมันเข้าใจอยู่แล้ว
ไม่อยากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับ
ค่ะ
พี่ออกอาจารย์
ขอที่มีดวงตาเห็นธรรมเร็วๆ
ทิ้งไว้หมดนี่นะ
ใครมานั่งตรงนี้
ทิ้งไว้หมดนี่นะ
ใจหนูว่าแบบอยากเห็นเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เหมือนกันไง
ออ่าง
ใจนี่ อยากถ้าส่งกระแสอะไรได้ที่มันท่านได้สมมุตินะคะสมมุติหนูก็อยากให้เข้าใจหนูเห็นมาเนี่ยหนูก็นึกมันเห็นตัวเองไง
อ่าฮะ
พอเห็นคนอื่นมาหนูจะเห็นตัวเองว่าเราก็เป็นเงี้ยอยากจะช่วยอะไรได้ก็อยากจะช่วย
ไปนะครับ
แล้วเวลาแกน้อยด้วยไงมาแค่2
เหลือ
วันผมก็เร่งเหนื่อยเลย เพื่อจะให้เกิดตัวสติขึ้นมา
เนี่ยที่นั่งเนี่ย
รู้ตัว
มันรู้มันเองมันรู้อยู่แล้วแต่เราไม่เคยสังเกต
ครับ
อย่าไปคิดว่าเราไม่รู้คิดเผลอว่าโอ๊ยเผลอลืมไปไม่รู้มันไม่มีหรอกค่ะมันรู้อยู่แล้ว
เร่งจนเจ็บคอ เจ็บคอ
ประมาณนี้ค่ะ <laughs> อธิบายค่ะแค่นี้ก่อน
ครับขอบคุณครับ
โอเค
สาธุค่ะ
ครับ
ครับ
ครับ